นี่จ้าวันนี้จะมาแต่งหน้าไปตำมาแล้วนะคะทุกคน BL Secret เป็นตัวนี้เป็น Matte Lip Tattoo ตัวนี้เขาบอกว่าไม่ติดแมส ผิวชุ่มชื้น เวลาทาแล้ว มันไม่ติดแมสกันน้ำ กันเหงื่อเขาว่างั้น อุ๊ยรอเป็นสีนี้ แต่แต่ซื้อมาเยอะมากเลยนะคะ หลายสีเลยแต่วันนี้เลือกใช้สีเป็นของ Joey แล้วกัน ตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อ ลองใช้ดู ใช้ดีก็ไปตำมาเยอะๆเลย อันนี้นำเข้าจากเกาหลีนะคะ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นของ BL Secret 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 นี่ ถ้าไม่ของแท้ไม่กล้าใช้นะคะ ปากแห้งปากพังนะคะ ตัวนี้ นี่ลองดูก่อน อืม เขาบอกว่าปากนุ่มชุ่มชื้น ขนาดทาแค่พื้นล่างแล้วเนี่ยตัวเนี้ย นี่ชอบสีนี้อ่ะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ใช้เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้แห้งติดปากเลย ใครชอบแต่งหน้า ต้องตำแล้วตอนนี้ ราคาไม่แพงด้วยนะ ไม่ใช่ของหิ้วมานะ ตัวนี้เป็นของนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อืม มีเลขจดแจ้ง มีอย.ตัวนี้ถูกต้อง ผิวไม่แห้งนะคะ ปากไม่แห้งด้วย นะคะ สี สีพีชอ่อนๆ ใช้แล้วรู้สึก ผิวมันเย็นอะ ตัวเนี้ยเย็น หอมอ่อนๆ ใช้ดีนะคะ ตัวเนี้ย รีบไปตำมาเลยเนี่ย อันนี้ตำมาหลายสีเลย แต่วันนี้ใช้ของ Joey สีของ Joey เป็นสีพีช สีส้มอ่อนๆ เข้ากับเสื้อเลยนะคะ อย่างนี้ต้องทดลอง ใครอยากทดลองก็ไปซื้อมาใช้ได้เลย BL Secret ค่ะ